นั้นไปดูบรรยากาศเชิญคุณวรพรที่อยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะตอนนี้บรรยากาศแต่ละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์กันก่อนเลยดีกว่าแยกราชประสงค์นะคะ
อื้อหือ รอนะคะทุกคน เราต้องรอไปอย่าง อดทน
จากคุณณัฐศักดิ์ไปกับคุณพานุค่ะ
ครับคุณผู้ชม สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับมาติดตามสถานการณ์สดที่สี่แยกราชประสงค์ในขณะนี้นะครับตามกำหนดการเดิมเนี่ยนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุม
รอไปนะทุกคน เพราะเรา นี่ไงมาแล้วห้อง
ที่สี่แยกราชประสงค์แต่ว่าในขณะนี้มีการเปลี่ยนแปลงจุดนัดหมายนะครับเป็นบริเวณสี่แยกปทุมวัน
อืบอืบอืบ
ที่ได้มีการแจ้งเอาไว้ในเพจ เฟซบุ๊ก ของกลุ่มแนวร่วม
เย่เออนั่นแหละ
ส่วนคุณผู้ชมที่บริเวณนะครับอยู่บนสะพานลอยคนข้ามด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเกษรวิลล่าทางเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนนั้น
ไหนดูสิ โอ้โห
ยังเฝ้าสังเกตการณ์ได้นะครับ
คนจีนนี่นา
นอกจากนี้บริเวณด้านของสี่แยกราชประสงค์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นภาพนะครับมี
เป็นนายอีฟเหรอ
ทางเจ้าหน้าที่ของตำรวจชุดควบคุมฝูงชนค่ะเป็นนักเคลื่อนขยายเสียงนะครับยืน
เอาเป็น
แล้วก็การปิดช่องทางของทางกลุ่มทุกช่องทางนะครับแล้วก็ทางด้านของ
แพทย์สยาแล้วกัน แพทย์สยา ครับ
ประชาชนต่างๆณขณะนี้ตอนนี้สังเกตเห็นว่ามารวมตัวณสะพานบนพื้นที่นะครับมีการปิดการจราจรนะครับสำหรับเส้นทางที่มีการปิดการจราจรนะครับก็คือตั้งแต่แยกเฉลิมพลนะครับฝั่งเฉลิมพลแล้วก็ไปยังสุดตรงสะพานข้ามคลองแสนแสบชิดลมหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
ปึ๊บ ไม่ต้องเอาไทยมา เอามีแพทย์สยาด้วยอีกคน
จุดหนึ่ง ปิด
อุ๊ยตาย
สู่ ทางตำรวจผู้ชมครับ
กดเลยครับ
ด้านหลัง
พี่คนจีนนี่หว่า สู้ๆนะอีบ
ที่รวมไปถึงทางด้านของทางที่จราจรก็ ทางโซเชียล
คนฝั่งนู้นน่ะช่วยกดด้วยแล้วก็
เมื่อช่วง สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที
อีกฝั่งนี้ของเราก็กดเถอะนะ
ขณะนี้เนี่ยมีการชุลมุนเพื่อความปลอดภัยจราจร
อืม
ผู้โดยสารที่
เมื่อกี้เล่นเป็นอัศวิน
มีการงดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสายสุขุมวิท
เรารู้แล้ว ว่าเราจะต้องเล่นเป็นเสือ เราเล่นเป็นอัศวินไม่ไหว
ส่งผู้โดยสารที่สถานีชิดลม
รีบโหลดสักที
สายสีลมงดรับส่งผู้โดยสารด้วยนะครับที่สถานี
ฉันขอร้องรีบโหลด
ราชดำริ และก็ในฝั่งกลับกันคุณผู้ชมครับด้านนี้จะเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังบริเวณ
รีบโหลด ฉันขอร้อง อือ
แยกราชดำริ
นี่แหละ
ตอนนี้เนี่ยก็คือ
เราหน้าที่ของเราก็คือคอยปกป้องอัศวินนะคะเพราะเราต้องคอยตามจิกแหละ
เรียกได้นะครับ ว่ามีการเคลียร์พื้นที่แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางนะครับขณะเดียวกันสะพานลอยที่อยู่ด้านหน้าของห้างสรรพสินค้า
อัศวิน เอ้ยไม่ใช่อัศวินสิ ราชา ไปราชา
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีประชาชนยืนอยู่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่
เราอยู่ด้วยกัน
ช่วยได้มีมาตรการเป็นนโยบายนะว่าก็หมายถึงว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่อยู่ในความสูงที่มีการตั้งกำลัง และหนึ่งในเส้นทาง ห้างสรรพสินค้า มีการปิดประตู
อีเพศยา
ลงมาแล้วนะครับให้สามารถที่จะ
แกทำเผ่าพันธุ์ตัวเอง
เดินเข้าห้างสรรพสินค้าได้
ได้ลงคอ
รวมไปถึงด้านหน้าของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์เองนะครับก็
แกทำเผ่าพันธุ์ตัวเองได้ลงคอนะอีแพทย์สยา
มีประชาชนมาบริเวณอาคารและณขณะนี้ก็ได้สังเกตเห็นไฟที่บริเวณอาคารแล้วมีเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางด้านในเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่นี่นะครับก็มีสายฝนตกลงมาแล้วก็ณจุดนี้ก่อนหน้าที่บริเวณ
คอยดูเถอะ ก็คือ เรายังไม่มีแต้มนะคะ เรายังไม่ซื้ออะไรดีกว่าค่ะ คนของเราก็ยังไม่ได้ปั่นไฟเลยอะค่ะ
การสดนะครับมีประชาชนบางส่วนยืนอยู่ที่นี่นะครับแล้วเนี่ยก็บอกว่ามาร่วมชุมนุมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการ
เราจะไปปกป้องคนกันนะคะ
เปลี่ยนแปลงสถานที่ก็มีการเคลื่อนตัวออกจากสะพานนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อีบมันมาแล้ว เอาแม่ง ปั่น ปั่นไฟก็ได้ เอาแม่งปั่นไม่ได้ โอ้โห พี่ใจร้ายไปไหน เชี่ยกดผิด เดี๋ยวเรามีสามจุดแล้วนะทุกคน เดี๋ยว อีแกลูก ขอบคุณเพื่อน มีโอกาสจะเนรคุณ ฮิวเร็วๆหน่อย ฉันมีสามจึกนะเพื่อน เอาไปคิง เราให้นายไปหมดเลย เราปั่นไฟให้คิง ปั่นไฟนะคะ เราจะเก็บแต้มให้คิงค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก เก็บแต้มให้คิง คิงเรายังไม่โดน ยังเพิ่งโดนนั่งเก้าอี้รอบเดียวนะคะ เพราะงั้นปั่นไปก่อน เดี๋ยวนะ คิงจะล้มแล้วไม่นะ เราต้องไปหาคิง คิง เราอีกาดอีกคนนึงนะ ไม่ต้องสนใจมันตอนนี้นะคะ ที่สำคัญก็คือคิงของเรา คิงไปไหนเพื่อน เพื่อนปกป้องคิง อีแกลูก ค่ะ เราต้องเอาไปให้คิง คิง ใช้ตังค์ให้เยอะเข้าไว้นะ เรามีตังค์ให้เธอแค่นี้แหละ อีคิง คุณจะล้มอีกแล้วหรือ คิงล้มอีกแล้วอ่ะ แย่แล้วอ่ะ ตาย สถานเดียว ทำไมเราเล่นอะไรมันก็แย่ไปหมดเลยอ่ะ อืมอืม เราเล่นอะไรมันก็แย่ไปเลย แย่จริงๆ